สวยไหมท่านผู้ชม ค่ำแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเห็นดวงจันทร์ อยู่เบื้องหน้านะท่านผู้ชม สวยๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอหวยจอมปลวกข้างทางนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ สมัยก่อนก็จะเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยนะท่านผู้ชมแล้วก็มีคนเสียชีวิตเนาะ ก็วันนี้ เราก็มาขอตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชมนะแอดมินก็จุดธูปไว้ตรงนั้นนะท่านผู้ชม ก็มาขอหวยที่นี่กันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอดูนะท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะจุดธูปได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาติดตามแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ เวลาขณะนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะท่านผู้ชม รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขที่แอดมินจุดธูปขอหวยในวันนี้ จะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเข้ามาดูนะท่านผู้ชมเนาะ เรามาตามต่อในงวดประจำวันที่1 ธันวาคมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาส่องกันก่อนนะท่านผู้ชม กับจอมปลวกเนาะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ เห็นตัวไหน เห็นเหมือนกันหรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาล่างคลิปนะท่านผู้ชม เสียงแบบ หมาก็เห่าแอดมินแล้วเกินนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมานะแอดมิน ก็พูดเนาะบอกว่าลูกชายอายุ16 ปีนะผู้ชมเรียนอยู่ม.4 เนาะ วันนั้นที่ไปไหว้หลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม ไม่นึกว่าตัวเองจะบอกพูดเป็นลางบอกตัวเลขท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่ออกมาก็เป็น61เนาะท่านผู้ชมแล้วก็46เนาะ ลูกชายก็อายุ16 ปีเรียนอยู่ม.4 นะผู้ชม ที่บอกไปในคลิปกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะผู้ชมเนาะ ไม่นึกว่าตัวเลขจะออกมาอย่างนั้นเนาะ ซึ่งบอกเป็นในๆนะผู้ชมไม่ทราบว่ามีใคร ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่านะผู้ชมเนาะสำหรับในงวดที่ผ่านมานะผู้ชม แอดมินก็ซื้อ72ไปเยอะนะท่านผู้ชมเนาะ แต่72ก็ไปอยู่ข้างหน้านะท่านผู้ชมถ้าอยู่ ตัวหลังแอดมินก็คงจะถูกเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้องขอประทานอภัยนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ตามแอดมินอยู่เนาะ แต่ในคลิปนั้นนะท่านผู้ชมแอดมินก็บอกว่าลูกชายอายุ16 ปีเนาะเรียนอยู่ม.4 เนาะ ก็เป็น164นะท่านผู้ชมถ้าซื้อกลับกันไปกลับกันมาก็ถูกเหมือนกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับตัวเลขก่อนนี้เราจะได้ตัวไหนนะผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชม บางคนเขาดูคลิปของแอดมินแล้วเขาก็เห็นเลขที่แตกต่างกับแอดมินพูดนะท่านผู้ชมเขาก็ถูกไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขตรงนี้เป็นเลข7นะท่านผู้ชม อันนี้8นะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยท่านผู้ชมใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม7 8หรือ9ท่านผู้ชมดูสิ น่าจะเป็น8นะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลข6ท่านผู้ชมนี่6หรือ7น่าจะเป็น6ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เลข7นะท่านผู้ชม6776นะท่านผู้ชมนะอยู่ตรงนี้เนาะ6776ท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นนะท่านผู้ชมนะว่าตัวเลขใน ตรงนี้จะได้ตัวไหนนะผู้ชม เดี๋ยวมาดูกับแอดมินนะครับว่าที่เราจุดธูปขอตรงนี้นะผู้ชมเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ บรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ น่าจะถึง6 โมง ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวนะผู้ชมอาจจะค่ำเร็วนะผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้นะผู้ชมเนาะก็จะมีรถลงข้างทางแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะผู้ชม เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะผู้ชมนะว่าตัวเลขที่อยู่ในธูปตัวนี้จะได้ตัวไหนนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม รอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่อยู่ในธูปนะท่านผู้ชมซึ่งแอดมิน ก็จุดธูปขอนะผู้ชมเนาะก็ขอให้ตัวเลขขึ้นมาชัดเจนด้วยนะครับ สำหรับเจ้าที่ที่อยู่ที่นี่เนาะแอดมินก็มาขอตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะครับทางช่อง คนส่องเลขเนาะก็ขอให้คลิปของ แอดมินมีคนเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะผู้ชมว่าตัวเลขตัวที่2เนาะตัวที่3จะได้ตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม เมื่อสักครู่นี้เราก็มองเห็นไปแล้วนะผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขเนาะ หรือใครจะมองเห็นแตกต่างก็ ดูนะผู้ชมเนาะเพราะว่าบางคนก็อาจจะมองเห็นไม่เหมือนแอดมินเนาะ บางคนมีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเขาก็มองเห็นชัดเจนนะผู้ชม สำหรับตัวเลขเนาะที่แอดมิน พยายามถ่ายทำให้นะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอดูนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เห็นแตกต่างกับแอดมินก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะผู้ชม เห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมนะตัวเลขอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้เลข6นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ใช่ไหมท่านผู้ชมแอดมินว่าใช่เนาะ6อันนี้7นะท่านผู้ชม6 7 7 6นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวนี้นะท่านผู้ชม มันตีลังกานะท่านผู้ชมนะตรงนี้เนาะ เป็นตัวเลขเหมือนตีลังกานะท่านผู้ชม เอาตัวที่เรามองเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ6 7 7 6นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชม เป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ นี่นะท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็เหมือนกันนะ7อันนี้6ท่านผู้ชมนะ7 6 6 7นะท่านผู้ชม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ ก็อย่าลืมนะกลับกันด้วยนะท่านผู้ชม6 7 7 6 7 9 9 7นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอดูนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่อยู่บนนี้นะท่านผู้ชมนะ เลข4ปรากฏขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม ส่วนตัวที่2เดี๋ยวรอลุ้นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมก็มาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เริ่มจากค่ำเลยนะท่านผู้ชมแอดมินก็ รถก็วิ่งขวักไขว่นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม รอลุ้นนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเลข4นะท่านผู้ชม ตัวที่2เป็นเลขอะไรท่านผู้ชมก็ มาดูนะท่านผู้ชมเนาะตัวไหน เรามาตามต่อกับตัวเลขนะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่1 ธันวาคม 2563นะท่านผู้ชม เสียงหมาก็เห่าแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ จอมปลวกตรงนี้อยู่ข้างทางนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็มีคนเสียชีวิตนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะท่านผู้ชม เริ่มค่ำไปเต็มทีแล้วนะท่านผู้ชมรถราก็วิ่งขวักไขว่กันอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ สักครู่นะท่านผู้ชมเนาะตัวที่3น่าจะปรากฏตัวขึ้นมานะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขงวดที่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ72 แอดมินก็ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม72เนาะ แต่มันดันไปอยู่ข้างด้านหน้านะท่านผู้ชม ถ้าอยู่ข้างหลังก็ถูกเลยนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ในคลิปที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชม แอดมินก็บอกเป็นในๆเนาะบอกว่าลูกชายอายุ16 ปี เรียนอยู่ม.4 นะท่านผู้ชม ไม่นึกว่าตัวเองจะบอกตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ แมลงจะบินชนหน้าแอดมินนะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็เลยหลบนิดนึง43ปรากฏขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม สำหรับเลขตัวสุดท้ายนะก็มาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันหรือเปล่า เพราะบางคนถ้าเขามีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเขามองเห็น ไม่เหมือนกับแอดมินที่บอกเข้าไปเขาก็ถูกนะท่านผู้ชม ก็มาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่3จะเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วนะท่านผู้ชมแอดมินก็ มาทำข่าวคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับลูกชายก็ยังไม่ได้ออกมาจากค่ายนะท่านผู้ชมที่ไปที่ เข้าค่ายรอดอเนาะแอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะครับตรงนี้ แต่งวดที่แล้วน่าเสียดายนะท่านผู้ชม แอดมินบอกว่าลูกชายอายุ16 ปีเรียนอยู่ม.4 นะท่านผู้ชมเนาะ ออกมาทั้ง3ตัวเลยเนาะกลับกันไปกลับกันมาก็ได้เลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้งวดที่แล้วแอดมิน พูดไปยังไงนะท่านผู้ชมเนาะไม่คิดว่าตัวเองจะพูดเป็น แบบว่าบอกหวยนะท่านผู้ชมแอดมินก็คิดไม่ถึงเหมือนกันเพราะแอดมินจะ เป็นคนไม่ค่อยพูดถึงเรื่องแบบนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวที่3ด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนเป็นเลข4ตัวกลางเป็นเลข3นะท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะจะเป็นเลขตัวไหนมาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ตามต่อในงวดวันที่1 ธันวาคม 2563นะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ รถก็วิ่งไปวิ่งมาขวักไขว่นะท่านผู้ชม ไปดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ มือแอดมินก็ไม่ค่อยนิ่งนะท่านผู้ชมหิวข้าวหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> อาจจะหิวข้าวเย็นนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ด้วยกันนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพราะว่าแอดมินก็พยายามหาข่าว ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมก็มีท่านผู้ชมนี่แหละที่เป็นกำลังใจให้แอดมิน ที่คอยมา พูดคุยกับแอดมินนะท่านผู้ชม ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะท่านผู้ชมเนาะ ทาง ID Line ของแอดมินก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ 0994498398 นะท่านผู้ชมสำหรับ ID Line ของแอดมินเนาะก็เข้ามาพูดคุยกันได้ หรือมีข่าวหวยที่ไหนก็ส่งเข้ามาทางไลน์ได้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวทางแอดมินก็จะออกอากาศให้นะท่านผู้ชม เป็นเลขตัวไหนท่านผู้ชมดูนะ43ตัวท้ายเป็นเลขอะไรท่านผู้ชม431หรือ437ท่านผู้ชม น่าจะเป็น1หรือเป็น7ท่านผู้ชม431หรือ437ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็จับตัวเลขไขว้ซื้อกันได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ431หรือ437เนาะท่านผู้ชมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลข สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ